ย่านแล้วเนาะ
ไปละค่ะ
กินอยู่บ่
ตัวใดมันเบิดตัวนี้มาแม่นบ่กัน
ทางเดินเนอะเขาไม่มีทางเข้าเด้อตรงเนี้ยไม่ได้
เอาไปซื้อข้าวแล้วไม่ได้เอาไปซื้อ
ปลาดาเอามันมีตังค์นะตรงนี้นู่นปลาดาไปตั้งพร้อมนะ
เอามาตื้อๆตื้อๆเท่านี้หลักก็เลยว่าเอาตัวยามาที่
เออเออสตอ
ตอนนี้ต้องเสร็จนะครับทำเดินไฟนะ
ซื้อไปเลย
เดินไฟแล้วก็เก็บรายละเอียดนะส่วนที่เป็นอ่าผนัง
ย่านี่เอาไปดีกว่าเลิกไปให้ป้า
ห้องของน้ำมนต์กับโอมนะครับ
ไอ้นี่ให้ป้าเหรอ
น้ำมนต์กับพี่โอมนะครับ
ป้ายังไม่ออกมาเลยป้าละอันเอ็ดทำความสะอาดเหินอยู่อะ
พอเสร็จห้องพี่โอมกับน้ำมนต์แล้วก็จะไปที่ศาลาหอพระของแม่วันธนานะครับ แม่วันธนาก็รออยู่นะครับ รออยู่ว่าเมื่อไหร่จะทำนะครับ
เดี๋ยวก็โค
นะ
พากันถอนลายนะ
เบื้องต้นขอบคุณแม่วันธนานะครับ
ขี่รถมาอีกหน่อยขี่รถ
ที่ทำให้เรามีหอพระนะครับ ไว้สวดมนต์นะครับภาวนานะครับ
ไปถูกดีแล้ว
เป็นเรื่องที่ดีงามมากนะครับ ที่แม่ทำหอพระไว้พวกเรานะครับทำได้ทั้งแดด
กับอะไร
ทั้งฝน
โอ้ยสาวแอน
นะครับ
เอาเอาเป็นตาแซ่บแท้
อืมแซ่บจริง
เวลาสวดมนต์ก็จะร่มเย็น
วันนี้เราไม่ได้
ใจ
เอาของของมา
นี่นี่นี่มาแล้ว
จริงๆอ่ะคนที่นั่งใกล้ค่อยต้องเป็นคนที่สวยที่สุดนะมานั่งใกล้ๆนะ
สวยที่สุด
โอเคโอเคสวยสุดแล้วน้อยเนาะ
จะบอกว่าอย่าอย่า
อันนี้
อย่าว่าอย่าว่านะย่าที่บอกขยับไปก็จะนั่ง
คนคนดี
มาไม่มืดถ้าไม่กินบอกกินข้าวก็เผือ
เขาก็ไปด
กินไปเลยตำมาทู
ำดำแก่
ตำมาแกง
หิวเข่าวไปช่วยซะยังมาข้าวโพดเจ้าเดี๋ยวนี้
ไม่จะกินมะ
กินข้าวซะก่อนกินข้าวซะก่อนเนาะ
หมักสาลีหมักสาลี
เอานั่นเอานี่มาให้อยู่นั่นน่ะบกกินหัวเข่าวยังไงว่าโอ้ย
ของเพื่อนเนี่ย
ย่างแล้วเนาะ
น้ำเพอสารน้ำที่โกบอก
ให้ไอ้ไอ้ปานมาให้
เป็นไปทั่วโอ้ย
ดีดดีดได้เลย
รู้แบบมืดนอนจนตาตุกไปหมดเลยตาเตือตีหมดเลยมืดนอนเลย
มันไม่ได้นอน
เราลืมตา
มันไม่ได้นอนมันดูโทรศัพท์ดูดูดูแล้วมันจะเป็นตางั้น
ว่าเอามันกินมันตรงน้ำอะไรกินวะดูขวดนี้
ที่โกดิ มากินข้าว
เหมือนน้ำชา
มันจะตีกันมันจะมีคุณภาพหรือเปล่า
ไม่ต้องล้วงกันเลยเพิ่มกินก็ได้หลายรอบ
มันคือร่างกายมันตายมันด้านชาหมดแล้วไง
ไป
มันนั่นน่ะมันต้องหาอะไรเป็นแผงๆกินไงถ้างั้นมันไม่กระตุ้น
เดี๋ยวบริเกียร์มาเรียนรถรถเจ้าที่
เอา
ลาย
ป้ามาแล้ว
อยากอะไรจริงอะไร
อืมทานข้าวป้า
มามืดกระท่วงเลย
นักตู่ผู้เดียวกันนะจัดของเดี๋ยวเพิ่นว่าไอ้ทางเขามันคือแขกของมัน
แล้วจะเผือเดี๋ยวไปง่ายมาแล้ว
จัดไม่พ้นมันคือกันฝันประหลาด
นั้นเลยแหละ
ฝันว่าสร้างตัวใหญ่มากใครใส่หมอหนึ่งแมันบ่
ฝันฝัน
จ้างลงมาจะเทิมเพิ่นบ่
เอาฝันไม่เคยฝันมาก่อนนะ
ฝันมันหยัง
เราในนอน
ฝันยังอีกแล้ว
ฝันมาเท่ามีผัวรอที่สุดในโลกบ่
เฮ้ย
โแมนถ้าฝันนั่นก็สิฝันว่ากันในพบพี่บาทในโลกบ่มีใครคือ
เดี๋ยวกันนะ
พบพี่บาทในโลกนี้มีผู้เดียวที่กันครัวมาได้ภูมิใจที่ได้
จงภูมิจงภูมิใจถ้าคุณที่คุณมีสามีทำเคสอย่างนี้ให้คุณ
โอ้ยนักก็แห้งรู้จะยอดถิ่มอยู่
ว่าว่าหนักว่าแห้ง
ใหญ่เขาปานหุ่นยนต์
เป่าแขวนั่น
อ้าวมามืดมาดิอ้าวทางเข้าลุงอะ
เข้าเนี่ยผู้ใดมาเข่ามานะเข้ารอบนี้ผู้ใดมา
เขาเนี่ยผ้าเขาเนี่ยผ้าค่ะแม่เท่าเขาบอกว่าอะไรได้
พ่อแม่ข่อยเนาะพ่อแม่เขาเดี๋ยวค่อยๆหย่ำเนาะ
ดีนะอีกสองสามเที่ยงมึงนะเจ้ากิน
โอ้ย
โดนเม็ด
ถ้าฝันว่า
โดนเม็ดก็หายอร่อยแล้ว
แร่เล็กหลายแร่เล็กหลาย
แล้วแล้ว
แล้วนอนอยู่ซื้อแล้วก็บอกเก็บออก
ที่ฟังอยู่บอกเข้าฝัน
ฟัง
อ๋อโทรคนเราฟังอยู่
พอฟังอยู่เนี่ย
จะมันอยากเล่าเนาะเนาะ
อืม
ความฝันก็ได้บังคับไปฟังมาดิ
แต่ว่าฟังไหนวะ
ใจฟังอ่ะไม่ได้ฟังก็คือ
อืม
ค่อยฝัน
ผู้ใดก็บ่สนใจนะสนใจพุ่นแน่
ฟังไปฝัน
ฝันว่า
ค่อยฝันว่ามีเด็กน้อยผู้ชายอะ
เก่า
เออ
เขาค่อยจัดลอตเตอรี่เธอสองใบหรือเธอหรือว่าจะพวกค่อยอยู่ล่ะ
อืม
เมื่อคืนนี่นะแล้วตอนนั้นมันออกรางวัลที่หนึ่ง
อืม
ออกรางวัลที่หนึ่งเลยนะ
เออ
ที่ค่อยไม่ได้คิดอะไรแต่เมื่อคืนค่อยอะโพสต์ชุมชนลงไป
อืม
แล้วก็มีคนเม้นว่าป้าสีฟ้ากระเป๋าอ่ะไอ้อะไรนะมันพุธกลางคืนเปิดทรัพย์รับโชคว่างั้นเขาได้สีฟ้าไง
อ๋อ
ก็เลยใส่เลย
คือบริษัทยังดอกแต่ว่าเงินของมาอยู่
โอ้ย มันได้ของใหม่มันก็เลยเก็บไปฝัน
เออได้ของใหม่เมื่อคืนนี่ก็เลยฝันเลย
เพราะว่าไม่ค่อยฝันจังเทือเด้อเด็กผู้ชายเนี่ยมันเด็กผู้ชายที่อ้วนจะม่ำแล้วก็หน้าตาแบบน่ารัก ผู้ชายประมาณสี่ห้าขวบ
เป๊ะเอายังไงนั่นน่ะ
ก็หนึ่งหนึ่ง
แบบมักแตงน้อยน้อยๆนี่นะขี่มอเตอร์ไซค์ไปประมาณสองกิโลนั่นน่ะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะถูกรางวัลที่หนึ่งเลย
วันนี้วันศุกร์ด้วย พอดีเลย
แล้วไม่กิมซุ่งเขามันออกหรือบ่ออกนอกหรือบ่
เนี่ยผ้าเนี่ยว่างขับตัดเลย
โอ้ยออกหลายแล้วดินแล้ว
มันหนอมันขึ้นหนอใหม่ยัง
มันขึ้นนอกมาจนมันจะ
หลาย
ได้
เป็นเดือนเราได้เขากินทำไม
มันไม่อ้ออีแล้วปีนาอ๋ออยู่
ร้อยไปเที่ยวอัดน้ำเลยนะ
คันห้าคันห้าตัดมาปีนาก่อนคันห้าตัดมาแกง
กิมซุงน่ะ บอกเลยคุณสมบัติพิเศษของไม้กิมซุงน่ะ ถ้าอัดน้ำอยู่ตลอดมันที่แตก
มันจะออก
แหนงตลอดทั้งปีเลย
ปีนาจะก็ยัง
ถ้าพี่นาอีกประเด็นจะกินถ้ากินแกงไม้พี่นาเพิ่นบอก
เข้าอะไรเนี่ย
นั่นปีนี้ก็เยอะแยะ
เข้าเข้าเฟื่อง
เราเอาไว้กินตอน
เข้าเข้าเฟื่องใส่
นี่มัน
หน่อไม้มันอื่นถ้าห้าถ้าห้าตัดนะถ้าห้าตัด
หน้าไปตอนนี้ตัวจะไป
ทำทำระบบน้ำแบบน้ำหยดใส่
อืม
ท่อท่อไปยุ้งไปแบบน้ำแรงเนี่ยอัดน้ำใส่เอาปุ๋ยคอกใส่นะโอ้ยงอกขึ้นยังนอมันไม่ออกแต่มันแหนงมันออกนะ
ย่ำแรง มา กินแกงรวมมิตรประดาอีก
เป็นไปนะย่ายอยู่นะ
กินหอดอยู่แกงมากระทกโลกมันนั่น
วันนี้คนกินน้ำ
เพราะแม่นถ้าไปกินข้าววัดดี
แม่นอกมันมีคนกินน้ำเจ้าก็เลยมากินมันน่ะนะ
แกงมากระทกโลก
ยอด
ทอดมันก็กินว่าไปเพื่อเลยขากร้านกาแฟน่ะเหลือแต่ตอมันเหรองอกมากเก็บงอกมากเก็บ
เขาเรากินหยอดผัก
กินข้าวยังอิ่มแล้ว
มือกล้องเจ้าสิบสองนาทีเลยนะโลคอยเอาโลคอยเลยครับ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะย่าย่าก็พอเลยนะ
แต่มันนี้มันถ่าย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 รูปแล้วก็เอาลง
สองชั่วโมงด้วยก่อน
ไหนอะ
สองชั่วโมงได้
เอาแก๊ส
อันนั้นไปเฮ็ดหยังน่ะ
นี่ไม่ตั้งเตา
นี่กับข้าวพวกนี้บ่
กินครับผม
ขาดไข่เจียวบ่บัดนี้
กาแฟครับ
ฮะ
ต้องกินทีพีก่อนตอนตอนเช้าครับ
ย่าสิบนาทีแล้วลงเลย
เห็ดตาตุ่มตาบวมมา
พูดดิ
ใส่ทะเลาะกับเมียมาเลยนี่ตาตุ่มตาบวม
ลงเลยลงเลย
บ่บ่แม่นได้ว่านอนตื่นสายนะบ่ได้บ่ได้ว่าเลย
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ทะเลาะกับเมียมาตาตุ่มตาบวมนะฮะนอนดึกหรือนอนตื่นสายแต่มาขึ้นทีสองที
สวัสดี ค่ะ คลิปนี้ก็ทานข้าวร่วมกับคุณลุงนะคะ ตอนเช้าส
เลิกงานแล้วก็นอน
บรรยากาศดีดีๆนะคะทีนี้นะคะ
น้ำใต้ตาก็จะพองออกมา